บาร์เฮิร์บเสิร์ฟสนุกรายการที่พร้อมเสิร์ฟสุขภาพดีด้วยสมุนไพรไทยที่คุณสามารถทำได้เองง่ายๆที่บ้านกับนัทณัชชาวีวานิชสุรางวันนี้ขอนำเสนอเมนูเครื่องดื่มสุขภาพที่มีชื่อว่าน้ำทับทิมมะนาวค่ะ เริ่มต้นเรามาคั้นน้ำทับทิมก่อนเลยนะคะ ทับทิมเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารสำคัญที่มีประโยชน์มากมายและรสชาติเปรี้ยวอมหวานมีสารต้านอนุมูลอิสระอุดมไปด้วยวิตามินซีและเพิ่มความสดชื่นค่ะ โอ้ สีแดงสวยมาก ต้องเบามือหน่อยเพราะถ้าเกิดว่าเราหยิบจับแรงเนี่ยก็จะกลายเป็นน้ำโดยที่ยังไม่ได้ปั่นได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้ลองมาดูไปด้วยกันนะคะว่าสีที่ได้จะสวยขนาดไหน เป็นไงบ้างคะสีสวยมากแต่เราบอกแล้วว่าเป็นน้ำทับทิมน้ำมะนาวดังนั้นจึงต้องมีน้ำมะนาวมาเป็นส่วนผสมด้วยแต่ถ้าเกิดว่ามะนาวอย่างเดียวก็จะโดดเกินไปขอเพิ่มด้วยน้ำผึ้งหน่อยแล้วกันค่ะ คราวนี้มาถึงขั้นตอนในการผสม น้ำทับทิมกับน้ำมะนาวโดยใส่แก้วเชคนะคะ เช็คส่วนผสมให้เข้ากันแล้วคราวนี้ก็ถึงเวลาต้องมาตกแต่งแก้วนะคะ น่าดื่มมากๆเลยสำหรับน้ำทับทิมมะนาวถือว่าเป็นน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพลองทำดื่มกันดูนะคะ